ดูข่าวสารกันต่อนะครับมีข่าวสารของเดเคอามาพูดถึงครับดิมาซิโอครับเปิดเผยว่าเดเคอาไม่สนย้ายกลับไปที่แมนยูนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันมีข่าวลือนะครับแล้วจารุก้าดิมาซิโอเนี่ยก็รายงานก็บอกว่าดาวิดเดเคอาครับ ผู้รักษาประตูของฟิออเรนติน่าไม่มีแผนที่จะกลับไปร่วมงานกับแมนยูอีกแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงแมนยูถูกมองว่ามีปัญหาในตำแหน่งผู้รักษาประตูที่เล่นผิดพลาดส่งผลให้ทีมเนี่ยไปไม่ถึงไหนนะครับ โดยที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวสนใจดึงมือกาวชื่อดังหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นเอมิเลียโน มาร์ติเนสแล้วก็เจโรจิ ดอนนารุมา เมื่อวานนี้ครับสื่ออย่างเดอะซันนะครับก็สื่อจอมแฉของอังกฤษเนี่ยรายงานบอกว่าแมนยูเคยพิจารณาความเป็นไปได้นะในการที่จะเซ็นสัญญากับลามะดาบิด เดเคอากลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามนะครับดิมาซิโอครับรายงานบอกว่าตัวเดเคอาเองเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่ย้ายออกจากฟิออเรนติน่าหลังเพิ่งอยู่กับทีมได้แค่ปีเดียวและปัจจุบันก็มีความสุขดีกับชีวิตในฟลอเรนซ์นะครับ เดเคอาครับค้าแข่งกับแมนยูมานานถึง12ปีนะครับระหว่างปี 2011 ถึง 2023 ลงเฝ้าเสาให้แมนยูเนี่ยทีมรักทีมโปรดไป 545 เกมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ FA ครับ 2 สมัยนะ FA ครับขอไปแล้วก็ลีกคัพ2สมัยรวมถึงยูโรปาลีกรวมถึงคอมมูนิตี้ชิลด์อีก3สมัย คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทีม3ครั้งนะครับ ไม่มีแผนที่ออกจากฟิออเรนติน่าก็ถือว่าเป็น ทีมในความทรงจำดีกว่า คงไม่กลับมาแล้วนะสำหรับดาบิด เดเคอานะครับตอนนี้ก็ขอมีความสุขดี ที่ฟิออเรนติน่านะครับ ก็รอดูหลังจากนี้แล้วกันนะสำหรับเขาเองเส้นทางก็ถือว่ากำลังมีความสุขที่ฟิออนะครับทำอะไรก็ถือว่าดีไปหมดนะครับ รอดูครับสำหรับ ดาบิด เดเคอาเขาถือว่าเป็นขวัญใจของแฟนบอลแมนยูอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับใครๆก็ต้องการเขานะครับ แต่ถ้าให้กลับมาเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่นักเตะจะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของซาวิซิมอนกันหน่อยอาการของคนมีใจนะครับซิมอนแจ้งไปสิงห์บลูเชลซีเท่านั้นแม้บิ๊กทีมเนี่ยมาโรมาตุ้มสนใจอยากจะได้ตัวเขานะครับ โอ้ถือว่าเป็นคนที่เนื้อหอมมากๆในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แล้วนักเตะเนี่ยมีใจแค่สิงห์บลูเชลซีนะครับตอนนี้ก็ขอการเจรจาเนี่ยมีความคืบหน้าก่อนที่ตลาดนักเตะมันจะปิดลง ในอีก2สัปดาห์ข้างหน้านี้ตลาดนักเตะก็จะปิดแล้วนะครับ จะได้ย้ายทีมสมใจหรือเปล่ารวมไปถึงด้านของอเลฮันโดร กานาโชอีกนะ ที่น่าสนใจนะครับ ซาวิซิมอนนะครับแจ้งกับไลป์ซิกว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายไปร่วมทีมเชลซีเท่านั้นแม้จะมีการติดต่อจากแมนซิตี้แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเข้ามาก็ตาม ข้างไคล้ อยากจะไปสิงห์บลู แมนซิตี้ครับยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแล้วก็บาเยิร์นยักษ์ใหญ่ของบุนเดสลีกาแสดงความสนใจในการเซ็นสัญญากับซาวิซิมอน ซึ่งเตรียมย้ายออกจากไลป์ซิกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ซิตี้เนี่ยกำลังมองหาตัวแทนที่เป็นไปได้ของซาวินโญ่นะขณะที่ซาวินโญ่เองครับยังคงมีข่าวเชื่อมโยงกับไก่เดทองท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างต่อเนื่องครับ นักเตะอยากลงเล่นอย่างสม่ำเสมอสำหรับซาวินโญ่ขณะเดียวกันไบเยิร์นเองก็มองว่าซาวิซิมอนเนี่ยเป็นตัวแทนที่เหมาะสมของคิงลี่โกมันซึ่งออกจากไบเยิร์นไปละสำหรับโกมันเพื่อไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ทีมในลีกซาอุดิอาระเบียไปร่วมงานกับโรนัลโด อย่างไรก็ตามการย้ายไปแมนซิตี้หรือบาเยิร์นเนี่ยอาจจะดูน่าดึงดูดใจนะแต่สำหรับซาวิซิมอนนั้นยังคงตั้งใจแน่วแน่ที่จะย้ายไปเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์กับเชลซีเท่านั้นนะครับ ESPN เปิดเผย แข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างซิมอนเนี่ยประทับใจในโปรเจกต์จากทางเชลซีและได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับสิงห์บลูเชลซีเป็นที่เรียบร้อย ในตอนนี้ครับซาวิซิมอนกำลังรอเพียงแค่เชลซีและไอเบลลาซิกบรรลุข้อตกลงกันได้เท่านั้นถ้าคุยกันลงตัวก็จบเลย เชลซีนะครับดูเหมือนจะพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวตามที่ไลป์ซิกเรียกร้องซึ่งอยู่ที่ประมาณ60ล้านยูโรแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะปล่อยนักเตะ 2-3 คนออกไปก่อนที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะคนที่9เข้ามาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะ อยู่ยากแล้วครับโอ้โหล่าสุดแฟนบอลแมนยูทำลายภาพของกานาโชหน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับตามภาพนะขีดเขียนเลยนะ ภาพของกานาโชปีกของแมนยูตอนนี้ครับด้านหน้าสนามของโอลด์แทรฟฟอร์ดถูกแฟนบอลทำลายนะครับท่ามกลางข่าวย้ายออกจากทีมอโมริมครับผู้จัดการทีมแมนยูแจ้งกับกานาโชเมื่อปลายฤดูกาลที่แล้วว่าเองไปหาทีมใหม่ได้เลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อโมริมเองรู้สึกผิดหวังกับผลงานของกานาโชทั้งในสนามแล้วก็ในการฝึกซ้อมและยังไม่พอใจกับบทสัมภาษณ์ที่เขาพูดถึงหลังจากพ่ายแพ้ต่อท็อตแนมสเปอร์ในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีก หลังจากถูกอโมริมจัดให้อยู่ในกลุ่มผู้เล่นที่ไม่ต้องการนะครับกานาโชก็ยอมรับว่าอาชีพของเขากับแมนยูเนี่ยมันจบลงไปแล้ว ด้วยความมุ่งมั่นที่ต้องการเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วก็เล่นให้กับสโมสรที่ได้ไปเล่น UCL เท่านั้นเนี่ยเชลซีจึงกลายเป็นทีมเต็งที่ได้ตัวกานาโชจากแมนยูไปร่วมทีม กานาโชเนี่ยตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีเรียบร้อยแล้วและกำลังรอให้ทั้งสองสโมสรบรรลุข้อตกลงนะครับ แมนยูต้องการค่าตัวที่50ล้านปอนด์และเชลซีลังเลที่จะจ่ายตามจำนวนนั้นและตั้งราคากานาโชไว้ที่ประมาณ30ล้านปอนด์ แฟนบอลแมนยูหลายคนผิดหวังกับทัศนคติของกานาโชมากๆในช่วง12เดือนที่ผ่านมา แต่ก่อนที่แมนยูจะเปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลที่ผ่านมานะครับภาพของกานาโชที่อยู่นอกสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดก็ถูกทำลาย กานาโชเนี่ยต้องการให้แมนยูแล้วก็เชลซีบรรลุข้อตกลงกันให้ได้ให้เร็วที่สุดแต่อาจจะต้องพิจารณาทางเลือกอื่นไว้เป็นแผนสำรองนะครับ โอ้เมื่อคืนนี้ฟอร์มโดดเด่นมากครับแดเนียลสเตอร์ริดครับยกย่องมาเตอุสกุนญ่าฟอร์มแจ่มที่สุดในสนามเมื่อคืนนี้นะครับโอ้โหสุดๆจริงๆ แดเนียลสเตอร์ริดครับยกย่องมาเตอุสกุนญ่านักเตะใหม่ป้ายแดงของแมนยูนะครับในช่วงซัมเมอร์ว่าเป็น นักเตะที่ดีที่สุดในสนามหลังพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลในวันเปิดฤดูกาล 1-0 แมนยูเนี่ยซึ่งจบอันดับ 15 เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแต่ก็ยังพ่ายแพ้จากประตูชัยจากริคาโดคาราฟิออรี่ในช่วงต้นเกม แม้ว่าแมนยูจะต้องพ่ายแพ้ในบ้านอีกครั้งหนึ่งภายใต้การคุมทีมของอโมริมครับแต่แมนยูก็มีสัญญาณที่ดีโดยเฉพาะกับนักเตะใหม่ในช่วงซัมเมอร์อย่างคุนย่าแล้วก็ไบรอันเอบรูโม แดเนียล สเตอร์ริดจ์ครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษแล้วก็ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็บอกกับสกายสปอร์ตบอกว่า ผมคิดว่าวันนี้คุนญ่าทำให้ที่นี่สว่างไสวขึ้นมาก เขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของแมนยูและสำหรับผมเขาอาจจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในสนามก็ได้ สิ่งที่เขาจะนำมาให้ทีมคือความแตกต่างให้กับแมนยูพวกเขาไม่เคยมีนักเตะแบบนี้เข้ามาก่อนเขาจะทำให้แฟนบอลลุ้นจนแทบนั่งไม่ติดเขาจะเป็นนักเตะที่พิเศษสำหรับทีม ยูไนเต็ดโชว์เกมการเล่นที่แตกต่างกับอาร์เซนอลซึ่งเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนพวกเขาเปิดเกมรุกมากขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่ตรงกลาง โดยรวมแล้วเนี่ยเกมรุกของยูไนเต็ดอาจจะค่อยๆหายไปแต่พวกเขาเนี่ยคงคิดในใจว่าวันหน้าเราอาจจะทำประตูได้สัก2ลูก3ลูกก็ได้นะ ถ้าผมเป็นเอ็มบรูโมผมคงเข้านอนแล้วคิดว่าว้าววันนี้ฉันเกือบจะได้ประตูแล้วนะครับ โอ้โหคุนญ่าถือว่าทำได้นะครับเมื่อคืนนี้ก็ถือว่า โอ้โหทำดีเลยอะครับ นะครับก็ถือว่าทำดีเลยนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับฟอร์มหลังจากนี้ก็ขอให้พัฒนาต่อไปเรื่อยๆความมั่นอกมั่นใจคุนญ่ามันมีอยู่แล้วครับเป็น key man ของวูฟมาก่อน ประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมันโชกโชนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเรื่องการปรับตัวไม่ต้องปรับนะครับขอแค่เข้ากับระบบให้มันดีขึ้นแล้วก็มีความมุ่งมั่นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นก็เพียงพอสำหรับมาติอุส คุนญ่านะ ทุกท่านคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสเก็ตฟุตบอลกันด้วยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับ